อุ๋งอิ๋งปากเป็นพ่อโจปากแปรคำคำนี้ไม่ได้พูดขึ้นมาเองนะครับ FC แฟนคลับเป็นคนตั้งให้ แล้วทำไมถึงได้ฉายานี้เดี๋ยวลองไปดูคลิปนี้ครับ
อุ้ยมาแล้วไปเออล่ะเออล่ะ
ไปก็ไปเอาอีหลีล่อเว้ยไปจะบอกกลับบ้านกลับช่องเมื่อไหร่คุณน่ะเสือกันแย่ดอก
อย่างน้อปะเนี่ยโอ้เห็นหน้ากันละม้วนรถ
โอ้ยพ่อ ลาอยู่ดีลาอยู่ดีกินดีมีความสุขแห้ง
จำไว้วะ
ไปแล้ว
ปังปังปัง
สวัสดีครับกลับมาพบกันในช่องศรีธนนชัยกันอีกแล้วนะครับก่อนอื่นต้องสวัสดี FC สาวน้อยแล้วก็ FC น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงทุกคนทุกท่านเลยก็แล้วกันครับวันนี้ 7 พฤศจิกายน 2568 นะก็ต้องมาแจ้งข่าวกันสักนิดนึงหลังจากที่เรารอโอกาสมานานมากเพราะว่าไม่ได้ไปวันที่ 25 ตุลาคม 2568 ที่ดีดีพาร์คเนาะเพราะว่ายกเลิกเพราะว่าติดด้วยเรื่องงานนี่แหละครับพระบรมศพของสมเด็จพระพันปีหลวงก็เลยต้องเลื่อนออกไปแล้วก็วันนี้เห็นว่าจะมีอบต.ตาลเดี่ยวเนาะแต่ว่าก็คือแจ้งยกเลิกไปแล้วเนื่องจากมีพายุฝนเข้ามากลุ่มฝนใหญ่เข้ามาอะไรเงี้ยส่งผลทำให้เจ้าภาพเจ้าการเจ้างานเนี่ยมีความกังวลแล้วว่าจะจัดงานได้ไหมหรือว่าฝนจะตกไหมอะไรประมาณเนี้ยคันแมกีเนาะก็สลายตัวกลายเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำแล้วละครับแล้วก็เข้ามาเมื่อคืนที่ผ่านมาที่อุบลราชธานีแล้วก็ร้อยเอ็ดสุรินทร์ศรีสะเกษอะไรประมาณนี้ก็ได้รับอิทธิพลแต่ว่ายังไม่ถึงกรุงเทพแล้วก็ยังไม่ถึงสระบุรีหรอกแต่ว่าก็ต้องจับตากันหลังจากนี้ว่าจะเป็นยังไงเนาะแต่ว่ามันก็ไม่ได้แรงเท่าที่คาดการไว้อะไรประมาณนี้ก็เลยมาอัปเดตกันว่าอบต.ตาลเดี่ยวยกเลิกนะครับวันนี้สระบุรีแต่ว่าดีดีปาร์ควันพรุ่งนี้วันที่8พฤศจิกายนก็ต้องรอจับตาความเคลื่อนไหวจะเป็นยังไงแต่นี่นะครับประเด็นที่เราอยากจะหยิบยกมาเล่าในวันนี้ก็คือประเด็นฉายาของอุ๋งอิ๋งแล้วก็บอสโจยมนินทร์ที่ไปอ่านคอมเมนต์มาแล้ว FC แฟนคลับตั้งฉายานี้ให้พ่อพ่อแม่ FC ว่าจริงไหมครับพ่อพ่อแม่ FC ว่ามันเป็นไปได้ไหมครับสำหรับคำว่าอุ๋งอิ๋งปากเป็นแล้วก็พ่อโจปากแปร หลังจากที่ได้ชมบรรยากาศเมื่อคืนที่ผ่านมาเนาะที่จังหวัดเพชรบูรณ์อำเภอหนองไผ่เนาะแล้วก็อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแต่งชุดสีแดงกันออกมาแล้วก็ได้มีโอกาสมาทักทายพ่อโจแล้วก็พูดประมาณแบบโอ้ไม่ได้เจอกันนานนู่นนี่นะอะไรอย่างเงี้ยสไตล์อุ๋งอิ๋งนะเจอพ่อโจแจ๊ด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 หน่อยอะไรประมาณเนี้ยพ่อโจก็แบ๊ะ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 อะไรประมาณเนี้ยมันก็เลยเป็นภาพความน่ารักออกมาให้กับพ่อพ่อแม่ FC ได้รับชมรับฟังกันผ่านทางช่องเสี่ยนนท์เสี่ยวัดโจลำเพลิน Official นั่นแหละครับได้มีการถ่ายเก็บไว้เมื่อคืนที่ผ่านมาเป็นภาพบรรยากาศเวลาพ่อลูกเจอกันทีไรก็มักจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้อยู่บ่อยครั้งทุกคนเหตุการณ์แห่งความสุขนั่นแหละครับพ่อพ่อแม่ FC หลายๆคนก็คงได้เห็นภาพบรรยากาศกันไปแล้วอะไรประมาณเนี้ยก็ตั้งแต่ก่อนหน้านี้เนาะว่าโจยมนินทร์ก็มักจะเรียก อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงว่าแบ้น้อยอะไรประมาณเนี้ยแล้วอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็ พอรู้จักมักคุ้นหรือว่าพอชินกับการที่มาอยู่วงสาวน้อยสักระยะหนึ่งแล้วก็จะรู้สึกอ่ะเริ่มพูดเป็นนี่มันถึงเป็นฉายาของคำว่าปากเป็นอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเริ่มพูดเป็นเริ่มแซว FC แฟนคลับได้แล้วก็เริ่มต่อปากต่อคำกับบอสโจยมนินทร์อะไรประมาณนี้ส่วนบอสโจก็นี่แหละครับตามสไตล์แกนั่นแหละเจ้าพ่อคอนเทนต์อะไรประมาณนี้เจอกันทีไรก็มีความสุขให้กับพวกเรา FC แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพงได้รับชมรับฟังกันตลอดส่วนภาพบรรยากาศเมื่อคืนที่ผ่านมาก็อัปเดตกันสักนิดนึงนั่นเชื่อว่าประมาณ 2-3 พันคนเนี่ยไม่หลุดนะเพราะว่าลานมันใหญ่มากทุกคนถ้าเกิดว่าเข้ามาเต็มลานเนี่ย 30,000 คนอยู่ไหมก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งสนามที่น่าจับตามองหลังจากนี้เพราะว่าแม่เจ้าภาพก็พูดประมาณว่าอยากจะจัดหมอลำปีละ 2-3 ครั้งอะไรประมาณนี้หรือว่าไตรมาสหนึ่งสักครั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยมีห้องน้ำห้องท่าให้เรียบร้อยลานจอดรถ เพียบพร้อมอ่ะทุกคนเอาจริงๆแล้วก็คือเป็นอีกหนึ่งสนามแต่ว่ามันอาจจะอยู่ไกล <coughs> ปริมณฑลหรือเปล่าแล้วก็ไม่รู้อะไรประมาณนี้แต่ก็ช่วงนี้เนาะต้นเดือนพฤศจิกายน 2568 ก็ทัวร์กันอยู่ที่อีสานตอนบนภาคเหนือตอนล่างอะไรประมาณนี้ก็จะได้เห็นภาพบรรยากาศอยู่สระบุรีบ้างไปเพชรบูรณ์ก็เสร็จจากสระบุรี 78 นี้ก็อาจจะไปเพชรบูรณ์ต่อ แล้วก็วันที่ 10เนี่ยเป็นวันที่อยู่อำเภอหล่มเก่าทุกคนเป็นอำเภอบ้านเกิดนั่นเลยและสถานที่การจัดงานกกสะทอนมั้งอยู่ห่างจากบ้านนั่นประมาณไม่ถึง15 กิโลทุกคนแม่ก็ทักมา feel ว่าจะไปดูอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะแม่ก็เป็น FC อุ๋งอิ๋งไม่ใช่แค่พี่ฮักนักข่าวไม่ใช่พี่น่อนนะครับที่เป็น FC อุ๋งอิ๋งแม่ก็เป็น FC อุ๋งอิ๋งทุกคนแกก็ทักมาถามว่าจะอยากมีของฝากของต้อนอุ๋งอิ๋งจังเลยอะไรประมาณนี้เดี๋ยวจะมีการพูดคุยกันหลังไมค์ว่าจะเอาอะไรไปฝากอุ๋งอิ๋งถ้าเกิดว่าแม่เดินทางไปเพราะว่ามันไม่ได้อยู่ไกลมากทุกคนประมาณ10กว่าโล15 กิโลประมาณนี้ก็เลยแบบว่า นานๆทีอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงจะได้เฉียดไปทางฝั่งเพชรบูรณ์หล่มเก่าสักทีหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยอยากให้แม่เนี่ยไปชมบรรยากาศแม่อยากไปชมน้ำเสียงอุ๋งอิ๋งอยากไปจับมือน้อยสักครั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็แกก็เป็นคนขี้เขินแหละเราไม่รู้ว่าแกจะอะไรสไตล์ยังไงเราก็ต้องจับตาแต่ว่านี่แหละครับก็คือเมื่อวานที่ผ่านมาเป็นภาพบรรยากาศที่พ่อแม่ FC คงได้เห็นแล้วเนาะเป็นอะไรที่ก็เปิดประสบการณ์ใหม่ของเวทีหมอลำไหมหมายถึงว่าสนามเนี่ย เท่าที่ติดตามวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงมามีอุดร มีรวยทรัพย์มีอีกหลายๆสนามที่นวนครอะไรอย่างเงี้ยที่แบบว่ามีทั้งที่จอดรถและสนาม หน้าเวทีในพื้นที่เดียวกันที่สามารถที่จะจอดรถได้อย่างกว้างขวางเป็นอะไรที่ ถือว่าเลิศแล้วก็คนเมื่อคืนนี้ถามว่าเยอะไหมก็ได้อยู่แหละประมาณสัก 2-3,000 คนเจ้าภาพไม่รู้ว่าขาดทุนหรือเปล่าแต่ว่าก็ มันก็บวกอะไรหลายๆอย่างไปแล้วก็น่าจะไม่มีขาดทุนหรอกทุกคนเอาจริงๆแล้วเราก็วิเคราะห์กันแบบว่าหน้างานเนาะหมายถึงว่า พอไปเจอภาพบรรยากาศอะไรที่มัน เป็นสิ่งที่ FC แฟนคลับเนาะบางคนไม่ใช่ FC แฟนคลับก็มักเอาไปถ่ายก่อนคนน้อยคนนั้นคนนี้อะไรอย่างเงี้ยสาวน้อยเพชรบ้านแพงยืนพื้นก็คือเท่าทุนทุกคนตอนเนี้ยไม่มีขาดทุนหรอกหรือว่าขาดทุนก็น้อยมากนอกจากจะแบบขาดการประชาสัมพันธ์จริงๆแล้ววัตถุประสงค์การจัดงานของเขาเมื่อวานนี้เท่าที่นอนฟังเนาะเจ้าภาพเจ้าการเจ้างานก็บอกว่าอยากเป็นการประชาสัมพันธ์พื้นที่ด้วยอะไรประมาณนี้เพราะว่าเราก็เพิ่งมาสายนี้อะไรประมาณนี้ก็ชื่นชมอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงว่าเขาเป็นคนกตัญญูอะไรประมาณนี้แต่ว่าก็ไม่ได้ติดตามหมอลำมาหรอกแต่ก็คือมาพอมารู้จักมาเห็นตั้งแต่ช่วง 2-3 ปีก่อนก็เลยอยากจะจ้างวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงมาลงในพื้นที่ด้วยมันก็เลยเป็นภาพบรรยากาศที่ทำให้FC แฟนคลับฝั่งเพชรบูรณ์นะก็จะเป็นอีกหนึ่งสนามที่น่าจับตามองแล้วก็จะได้ดูหมอลำ หลายๆคณะไปลงที่นั่นด้วยแล้วก็สาวน้อยเพชรบ้านแพงเปิดหัวให้ได้อย่างยิ่งใหญ่เพราะว่าโซเชียลมันครอบคลุมอยู่แล้วสำหรับวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงถ่ายอะไรคนก็ดูทุกคนพ่อกันชัยอย่างเงี้ยพ่อนนท์อย่างเงี้ยแล้วก็นี่มีการโปรโมทประชาสัมพันธ์อีกหลายๆช่องทางก็เป็นสิ่งที่เจ้าภาพเจ้าการเจ้างานเนี่ยสุดคุ้มอ่ะจ้างหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงเหมือนจ้างสื่อประมาณอีก50ช่องไปช่วยกันประชาสัมพันธ์เนี่ยทุกคนมันก็เป็นการแบบเปิด location ใหม่นะเป็นอะไรที่ มิติใหม่แห่งการจ้างวงการหมอลำโดยเฉพาะการนำของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงและก็บอสโจยมนินทร์อยากได้ แสง สาวน้อยเพชรบ้านแพงจัดให้ครับก็เลยอยากจะฝากไปถึงเจ้าการเจ้างานนะหรือว่าเจ้าภาพใหญ่ใจสปอร์ตที่แวะเข้ามาชมคลิปนี้ก็ จ้างเถอะครับสาวน้อยเพชรบ้านแพงไม่มีหลุดทุนหรอก เต็มที่ก็เท่าทุนถ้าไม่มีการขาดการประชาสัมพันธ์หรือว่าไม่เคยได้ขายบัตรล่วงหน้ามาก่อนอะไรประมาณนี้แต่ว่าเชื่อว่าถ้าเกิดว่ามีการวางแผนดีๆแล้วก็จังหวะดีๆเนี่ยโอ้ยร้านแตกทุกคนอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็โตเป็นสาวแล้วก็จะเก่งขึ้นแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วเมื่อวานก็ชุดแดง สวยสะพรั่งกันเลยทีเดียวสำหรับ น้องสาวล่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงคลิปนี้ไม่มีอะไรมากครับอยากจะหยิบยกประเด็นของบอสโจยมนินทร์แล้วก็อุ๋งอิ๋งบ้านแพงที่หยอกกันเมื่อคืนที่ผ่านมากับฉายาอุ๋งอิ๋งปากเป็นพ่อโจปากแปร คำนี้นั่นไม่ได้พูดขึ้นมาเองนะครับ FC แฟนคลับตั้งให้ในคอมเมนต์นะครับนั่นลองไล่เข้าไปอ่านแล้วมันก็มีจริงๆทุกคนแล้วก็เรียกกันแบบนี้มาสักพักแล้วนะไม่ใช่แบบว่าเพิ่งมาตั้งเพราะว่าเห็นหลายๆคนหลายๆคอมเมนต์อะไรอย่างเงี้ยเขาก็ชอบว่าอุ๋งอิ๋งหลังๆนี่ปากเป็นเนาะเหมือนกับพ่อโจนั่นแหละปากแปรพ่อยุทธยังเคยพูดเลยเรื่องนี้ <laughs> ก็เลยหยิบยกมาเล่ากันสไตล์ของพี่ฮักนักข่าวนี่แหละครับแน่นอนครับหากใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องศรีธนนชัยไว้ด้วยกันแล้วกันครับหากมีเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับอุ๋งอิ๋งวงการหมอลำก็จะหยิบยกเรื่องราวเหล่านี้มาเล่าสู่กันฟังในสไตล์ของพี่ฮักนักข่าวสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ